สระชังสะเสนสปันทุงนารินดังปริตานุภาโวสดารักขาตู พริตวานาเมตังสเมตามาดันตัวิคิตตจิตตาปริตังพานันตุสมันตาจักวาเลสุ ตราคัจฉันตุเดวตาสัทธมังมุนิราชาสสุนันตุสักขโมกัดัง เัคเเกเมจะรูเปคิริสิขะระตะเตจันตาริเควิมานีดีเปรัตเทจะคาเมตรุวะนกะนเนเคหะวะทุมมิเคเต ภุมมาจยันตุเดวะชลทะละวิสเมยยักขาคันทับพนาคาติดทันตาสันดิเกยังมุนิวราวาจนังสาธโวเมสุนันตุ ธรรมสวรรกาโลอายมมาธันตาธรรมสวรรกาโลอายมมาธันตาธรรมสวรรกาโลอายมมาธันตาสระชังสะเสนัง สัพพันธุงนารินดังปริตานุภาวสัารักขาตุตีปริตวานเมตัง สมีตาบาดันตาวิคิตตจิตตาปรตตั้งพานันตุสมันตาจักววาเลสุอัตราคัชฉันตุเดวตา สัทธมังมุนิราชาสะสุนันตุสักขโมคดังสักเคกามจะรูเปคิริสิขรตเตจันตาริเควิมานี ดีเปรัตเทจข้าเมตรุวนกะเนเคหวะวทุมมิเคเตภุมมาจจย,ยันตุเดวาชาลทละวิสเมยักขะคันทับพนาคา ติดทันตาสันดิเกยังมุนิวรวจนังสาโวเมสุนันตูธรรมสวนณกาโลยัมมาทันตาธรรมสวนณกาโลยัมมาทันตา ธรรมสวรกา์โลยัมัทันตาสระชังสะเสนังสัพพันทุงนารินดังปริตานุภาว สัดารักขาตติพริตวานเมตังสเมตามันตะวิคิตตจิตตาปรตตังพนันตุ สมันตาจักรวาลสุทตราคชนตุเดวตาสัทธรรมมุนิราชาสสุนันตตสักขโมขดัง สัคเเกเมจะรูเปคิริสิขะระตะเตจันตาริเควิมานีดีเประเทจะคาเมตุรุวะนกะนเนเคหะวะทุมมิเคเต ภุมมาจยันตุเดวาชลทละวิสเมยยักขาคันทับพนาคาติดทันตาสันดิเกยังมุนิวรวจนังสาธโวเมสุนันตุ ธรรมะสวนสกาโลยัมะทันตาธรรมะสวนสกาโลยัมะทันตาธรรมะสวนสกาโลยัมะทันตาสระชังสะเสนัง สัพพันธุงนารินดังปริตาโนภาโวสดารักขาตุตีพริตวานาเมตังสมตามดัน ตาวิคิตตจิตตาปริตังภานันตุสม vale ันตาจักวาเลสุอัตราคัชฉันตุเดวตา สัทธมมังมุนิราชัสสุนันตุสักขโมคะดังสักเคกามจะรูเปคิริสิขรตเตจันตาริเควิมานี ดีเปรัตเทจข้าเมตรุวนะคะเนเคหะวทุงมีเคเตภุมมาจายันตุเดวาชรทละวิสเมยักขะคันทัพนาคา ติทันตาสันดิเกยังมุนิวรวจนังสาโวเมสุนันตูธรรมสวนณกาโลยัมมาทันตาธรรม,มสวนณกาโลยัมมาทันตา ธรรมสวนาาาโลยัมัทันตาสระชังสะเสนังสับป um ันทุงนารินดังปริตานุภาว สัารักขาตติภริตวานเมตังสเมตามาดันตาวิคิตตจิตตาปริตังพนันตุ สมันตาจักรวาลสูตรอัตราชันตุเดวตาสัทธมังมุนิราชัสสุนันตตสักขโมขดัง สัคเเกเมจะรูเปคิริสิขรตะเตจันตาริเควิมานีดีเปรัตเทจะคาเมตรุวนกะเนเคหะวะทุมมิเคเต ภุมมาจจย,ยันตุเดวาชระทละวิสเมยักขาคันทับพนาคาติดทันตาสันดิเกยังมุนิวราวาจนังสาธโวเมสุนันตุ ธรรมะสวัณกาโลยัมาธรรมตาธรรมะสวัณกาโลยัมาธรรมตาธรรมะสวัณกาโลยัมาธรรมตาสระชังสะเสนัง สัพพันธุงนารินดังปริตานุพาวสัารักขาตุตีพริตวานเมตัง สมีตาบาดันตาวิคิตตจิตตาปรตตังพานันตุสมันตาจักวาเลสุอัตราคัชฉันตุเดวตา สัทธัมังมุนิราชาสะสุนันตตสักขโมขดังสักเคกามจะรูเปกิริสิขรตเตจันตาริเควิมานี ดีเปรัตเทจะคาเมตรรุวนะอะเนเคหะวทุมมิเคเตภุมมาจจยันตุเดวชาชลทละวิสเมยักขะคันทัพพาคา ติดทันตาสันดิเกยังมุนิวรวจนังสะทวเมสุนันตูธรรมสวนณกาโลยัมมาทันตาธรรมสวนณกาโลยัมมาทันตา ธรรมสวนากาโลยัมบัทันตาสระชังสะเสนังสัปันทุงนารินดังปริตานุพาว สารักขาตุตีพริตวานาเมตังสเมตามาดันตาวิคิตตจิตตาปะริตังพานันตุ สมันตาจักรวาลสุตราคัจฉันตุเดวตาสัทธมังมุนิราชาสาสนันตุสักขโมขดัง สักเคกามจะรู้เปคิริสิขรตเตจันตาริเควิมานีดีเปรัตเทจะคาเมตรุวนกะเนเคหะวทุมมิเคเต ภูมมาใจย,ยันตุเดวาชะละทะละวิสเมยักขาคันทัพนาคาติดทันตาสันดิเกยังมุนิวราวาจนังสาธาโวเมสุนันตุ ธรรมสวนกาโลยำบัตันตาธรรมสวนกาโลยำบัทันตาธรรมสวนกาโลยำบัทันตาสระชังสะเสนัง สัพพันธุงนารินดังปริตานุภาวสัารักขาตุติ ริตวานเมตังสเมตามาดันตาวิคิตตจิตตาปเรตังภะนันตุสมันตาจักวาเลสุ ตรคัจฉันตุเดวตาสัทธัมมังมุนิราชาสุนันตุสักขโมคดัง สัคเคกาเมจะรูเปคิริสิขะระตเตจันตาริเควิมานีดีเปรัตเทจะคาเมตรุวะนกะนเนเคหะวะทุมมีเคเต ภุมมาจยันตุเดวะชลทละวิสเมยยักขาคันทับพนาคาติดทันตาสันดิเกยังมุนิวรวาจนังสาธโวเมสุนันตุ ธรรมสวรรกาโลอามมาธรรมตาธรรมสวรรกาโลอามมาธรรมตาธรรมสวรรกาโลอามมาธรรมตาสระชังสะเสนัง สัพพันทุงนารินดังปริตานุภาวสดารักขาตุ ริตตวานามิตังสมิตตามันตาวิคิตตจิตตาเปริตังพานันตุสมันตาจักวาเลสุ ตราคัจฉันตุเดวตาสัทธมังมุนิราชาสุนันตุสักขโมคดัง สักเคกามจะรูเปคิริสิขะรตเตจันตาริเควิมานีดีเปรตเทจะคาเมตรุวนกะนเนเคหะวะทุมมิเคเต กุมมาจจย,ยันตุเดวะชลทละวิสเมยักขาคันทับพนาคาติดทันตาสันดิเกยังมุนิวราวาจนังสาธโวเมสุนันตุ ธรรมสวนากาโลยัมมาทันตาธรรมสวนากาโลยัมมาทันตาธรรมสวนากาโลยัมมาทันตา